กลับเข้าสู่ช่วงรหัสลับ DNA นะครับกับรถที่มีข่าวลือว่าตอนแรกจะเลิกผลิต
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือครับคุณตั๊ก
โชคดีเป็นของพวกเราไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่คือแค่ข่าวลือเลยมันเขาไม่ได้มีการแบบเลิกผลิตอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีมูลเลยทั้งสิ้น
โอ้โหตาย
คือเราเอามาคิดกันเองแล้วเราก็มาหวั่นใจเศร้ากันเองอะไรเงี้ย
เออ อ๋อ โอเคเอาเราบอกได้เลยว่าเป็นรถอะไรคะ
ได้เลยครับงั้นไปชมกันเลยครับกับ BMW Series 3 GT ครับ
ช่วงรหัสลับ DNA
ภาพที่เห็นอยู่นี้แสดงให้พวกเราเห็นอย่างชัดเจนว่า ภาพที่เราได้มาหลายต่อหลายครั้งก่อนหน้านี้คือ BMW Series 3 GT ใหม่ของค่ายใบพัดเครื่องบินฟ้าขาวจริงแท้แน่นอนไม่มีผิดเพี้ยน แต่ภาพชุดใหม่นี้แตกต่างไปจากภาพชุดเดิมๆเพราะมาครั้งนี้เผยให้เห็นเนื้อหนังมังสามากกว่าเดิม ซึ่งทำให้เราได้เห็นเส้นสายรอบคันมากขึ้น เท่าที่เห็น BMW Series 3 GT ใหม่ วางตำแหน่งเบาะนั่งและความสูงของตัวรถแบบเดียวกับพี่ใหญ่อย่าง BMW Series 5 GT ในด้านการออกแบบ ทีมดีไซเนอร์ของ BMW ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เพื่อให้ BMW Series 3 GT ใหม่ มีบุคลิกในแบบคูเป้อย่างเด่นชัดมากที่สุด ไม่แพ้ BMW X6 และ Series 5 GT ซึ่งก็เป็นผลดี เพราะจะทำให้เราได้เห็นอีกรุ่นของ BMW ที่มีช่วง overhang สั้น และบังโคลนต่ำส่วนระบบขับเคลื่อน มีให้เลือกทั้งในแบบขับเคลื่อนล้อหลัง และขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive AWD สำหรับเครื่องยนต์ มีให้เลือกตั้งแต่เครื่องยนต์ 4 สูบ ไปจนถึงเครื่องยนต์ 6 สูบ สำหรับราคาจำหน่าย BMW บอกว่าจะเป็นการตั้งราคาเพื่อสะท้อนถึงการวางตำแหน่งทางการตลาดที่สูงกว่า BMW Series 3 และเมื่อเดินตลาดคู่กับ X3 ก็จะทำให้ BMW มีคู่แข่งไว้ต่อกรกับ A4 Avant และ Q3 ของ Audi ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อมากขึ้นครับ นี่ถ้าเขาเลิกผลิตจริงๆตามข่าวลือนี่ต้องมีคนเสียใจเยอะมากๆแน่ๆเลยนะครับคุณตั๊ก
รถสวยๆแบบนี้จะเลิกผลิตไปก็เสียดายแย่นะคะโชคดีไปที่เป็นเพียงแค่ข่าวลือนะ
ใช่ครับ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมพาคุณตั๊กไปดูอะไรที่มันแบบไม่เป็นข่าวลือดีกว่าเป็นแบบเรื่องจริงเน้นๆล้วนๆไหม
มันมีที่แบบนั้นด้วยเหรอคะที่
มีสิครับ
คะ
ที่ไหนรู้ไหม
มี ที่ไหน
ที่นี่ไงช่วง X-Ray ครับ
ไอ้ยะ
น่าเป็นไงไปชมกันเลยดีกว่าครับกับช่วง X-Ray วันนี้กับเรื่องของอากาศพลศาสตร์ครับ
ช่วง X-Ray สนับสนุนโดย
Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง
คอสมิก ล้อแม็กซ์คุณภาพจาก PP Super Wheels
อากาศพลศาสตร์ เป็นวิชาที่ว่าด้วยการเคลื่อนไหวของอากาศ และแรงกระทำของวัตถุที่เคลื่อนไหวในอากาศ ในกรณีของรถยนต์ จึงเป็นการศึกษาการเคลื่อนไหวและแรงกระทำของอากาศที่ไหลผ่านรถยนต์ โดยมีผลสรุปออกมาเป็นค่า CD ซึ่งย่อมาจาก Coefficient of Drag หรือสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศ รถที่ออกแบบได้ถูกต้องตามหลักอากาศพลศาสตร์ หรือถูกต้องตามหลักการเคลื่อนที่ของกระแสลม มักจะมีค่า CD ต่ำกว่า 0.30 การออกแบบให้รถยนต์มีแรงต้านอากาศต่ำ ทำได้หลายจุดเช่น รูปทรงที่เพรียวลม มุมมนที่ขอบข้างของรถยนต์ เสริมแผ่นบังคับกระแสอากาศให้เคลื่อนผ่านรถอย่างราบเรียบ ไม่ติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนยื่นลงไปใต้กันชนหน้า รูปทรงกระจกมองข้างที่ต้านลมน้อยลง เสาอากาศวิทยุแบบฝังในกระจกหลัง การปัดน้ำฝนกระจกหน้าที่ซ่อนใต้ขอบบนของฝากระโปรงหน้า เพื่อไม่ให้รบกวนกระแสอากาศที่ไหลผ่านกระจกบังลม รถยนต์ที่มีค่า CD ต่ำจะมีความสามารถในการแหวกม่านอากาศได้ดีกว่ารถที่มีค่า CD สูง แต่ไม่ได้หมายความว่ารถคันนั้น จะมีประสิทธิภาพในการทรงตัวดีกว่า เพราะเรื่องสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศ เป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งที่ช่วยสร้างสมดุลในการทรงตัวของรถ เมื่อรถวิ่งอยู่ในความเร็วช่วงหนึ่งเท่านั้น นอกจากค่า CD แล้ว แรงต้านอากาศยังขึ้นอยู่กับพื้นที่หน้าตัด และความเร็วรถยนต์ รถที่ค่า CD ต่ำแต่มีพื้นที่หน้าตัดมาก ก็มีแรงต้านอากาศมาก และโดยเฉพาะถ้าขับเร็ว เช่น ขับรถที่ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะมีแรงต้านอากาศเป็น 4 เท่า ของเมื่อขับที่ความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การทดสอบด้านอากาศพลศาสตร์ ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการออกแบบรถยนต์ ต้องทำในอุโมงค์ลม หรือห้องขนาดใหญ่สำหรับจำลองการเคลื่อนที่จริงของรถ โดยนำรถเข้าไปจอด ให้หน้ารถหันหาด้าน discharge หรือด้านจ่ายลม ขณะที่ท้ายรถหันหาด้าน suction หรือด้านดูดลมเพื่อกลับมาจ่ายใหม่ วิศวกรจะเป็นผู้กำหนดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถ เช่น ให้ลมเคลื่อนที่ผ่านตัวถังเป็นลมร้อนหรือลมเย็น เพื่อจำลองการใช้งานบนทะเลทราย หรือในภูมิภาคที่ปกคลุมด้วยหิมะ เนื่องจากสภาวะอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป จะส่งผลให้สัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย